มะรุมเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลาง ทนอากาศร้อนและแห้งแล้ง ต้นมะรุมสามารถกินได้และมีประโยชน์เกือบทุกส่วน ทั้งฝัก ใบ ดอก เมล็ด ราก ใบมะรุมเป็นส่วนหนึ่งที่มีคุณค่าทางอาหารสูง เช่น วิตามิน A วิตามิน C แคลเซียม ธาตุเหล็ก โพแทสเซียม และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกาย นอกจากนี้ในใบมะรุมยังมีใยอาหารสูงและแคลอรี่ต่ำด้วยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของใบมะรุมกันนะคะ ข้อ 1 ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ข้อ 2 ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ข้อ 3 ช่วยรักษาอาการเลือดออกตามไรฟัน ข้อ 4 ควบคุมภาวะความดันโลหิตสูง ข้อ 5 เนื่องจากในใบมะรุมมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง จึงช่วยป้องกันโรคมะเร็งได้ ข้อ 6 ช่วยบำรุงรักษาปอดให้แข็งแรง ข้อ 7 ช่วยในระบบย่อยอาหารและยังยับยั้งการเกิดแผลในกระเพาะอาหาร ช่วยรักษาโรคลำไส้อักเสบด้วย ข้อ 8 ช่วยบำรุงสายตา ป้องกันโรคที่เกี่ยวกับสายตา ข้อ 9 ช่วยยับยั้งอาการอักเสบ ปวดบวมต่างๆได้ ใบมะรุมมีประโยชน์เยอะมากเลยนะคะ แต่ทั้งนี้ในการกินมะรุมก็มีข้อพึงระวังค่ะ ข้อ 1 สตรีมีครรภ์ไม่ควรกินใบมะรุมมากเกินไป เพราะอาจจะส่งผลให้อาการครรภ์เป็นพิษเกิดการแท้งได้ ข้อ 2 ไม่ควรกินใบมะรุมติดต่อกันเป็นเวลานาน เพราะอาจจะทำให้มีค่าเอนไซม์ตับเพิ่มสูงขึ้น ข้อ 3 ผู้ป่วยโรคเลือดไม่ควรกินใบมะรุม เพราะอาจจะทำให้เม็ดเลือดแตกได้ง่าย ข้อ 4 ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรกินใบมะรุมมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้ได้รับโปรตีนสูงเกินไป เกิดส่งผลต่อโรคเกาต์ที่เป็นอยู่ได้ นั่นก็เป็นข้อพึงระวังในการกินใบมะรุมนะคะ และในการเลือกใบมะรุมมากินเนี่ย ควรเลือกใบที่ไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไป และในการนำมาประกอบอาหารก็ไม่ควรที่จะถูกความร้อนมากเกินไป เพื่อให้ได้สารอาหารเต็มที่ค่ะ ที่กล่าวมาก็คือประโยชน์และข้อพึงระวังในการกินใบมะรุมนะคะ และไม่ว่าใบมะรุมจะมีประโยชน์เพียงใดก็ไม่ควรกินในปริมาณมากเกินไปและติดต่อกันเป็นเวลานานด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ